สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นิตยา พามาดูว่านนกคุ้ม พร้อมกับพระคาถาบูชาว่านเพื่อเพิ่มอิทธิฤทธิ์ของว่าน ว่านนกคุ้มนะคะตัวนี้ความเชื่อก็จะช่วยคุ้มบ้าน คุ้มเรือน คุ้มภัย ลักษณะของว่านตัวนี้นะคะก็จะมีหัวมีเง่าอยู่ใต้ดิน ใบลายๆคล้ายกับปีกของนกคุ้มนะคะก็จึงเรียกว่าว่านนกคุ้ม วันนี้นะคะก็จะมาดูเกี่ยวกับพระคาถาบูชาเพื่อเพิ่มอิทธิฤทธิ์ของว่านนะคะหากมีเหตุเพศภัยใดๆที่จะเกิดขึ้นว่านตัวนี้นะคะจะมีสิ่งเตือนใจให้เรารับรู้ว่าจะมีเหตุเพศภัยใดๆเกิดขึ้นนะคะช่วยป้องกันภัยป้องกันไฟได้ตัวนี้ก็การบูชาว่านนะคะในวันพระก็ให้จุดธูป5ดอก แล้วท่องพระคาถาดังต่อไปนี้ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วท่องพุทธังกันตังอัคคีนะปัจจโยธัมมังกันตังอัคคีนะปัจจโย สังฆังกันตังอัคคีนะปัจจโย อเปหิเปหิปฏิปัสสวาหะ ให้ท่อง3จบ แล้วอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนาสำหรับใครที่ชื่นชอบว่านก็ลองหาปลูกกันดูนะคะท่านที่ยังไม่มีก็ทักมาตามที่อยู่ที่ให้เอาไว้ตรงนี้ได้สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ